ครับ สวัสดีครับ ร้านเคคัลเลอร์นะครับ อันนี้มารีวิว รถที่สองฝั่งสองแบบสองสีสองสไตล์ สไตล์ก็คือ graphic design หรือว่า paint นี่แหละครับ งานสี อันนี้จะส่งงานให้กับลูกค้าอีกคันหนึ่ง กับ รถที่เขาเป็นลายลักษณะนี้ เดี๋ยว ก็คือลายโจ๊กเกอร์แล้วกัน ผมออกแบบให้เขาเป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้คือผมลูกค้าบอกว่าจัดการเลยครับนะเคนะฮะเดี๋ยวจัดการผมหน่อยนี่ผมออกแบบให้เขาแล้วสะใจเลย ผมออกแบบให้นะฮะสไตล์โจ๊กเกอร์เลย ตาม concept รถเขา เดี๋ยวผมให้ดูรถเขาอีกทีหนึ่งรถเขาเป็นยังไง อันนี้คือหน้ากากนะ อันนี้คือถังครับถังปีเนียมนะครับของทางร้านนะครับ ครับ เหมือนกันลักษณะคือเป็นสองสี มองสองฝั่งไม่มีเบื่อครับนี่ครับคนถังเป็นโจ๊กเกอร์อย่างนี้นี่ครับถังปีเนียม ท้ายก็เหมือนกันท้ายยาวของทางร้านนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะคือสองสีสองสไตล์เหมือนกัน อีกฝั่งหนึ่งมอง อีกฝั่งหนึ่งเห็นก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่สุดที่สุดก็คือจะให้ดูโฟกัสที่รถ ที่รถเขาก็เป็นสองสีเหมือนกันอ่ะหันกล้องไปดูหน่อยเนี่ยดูไปดูปึ๊บรถเขาเป็นสองสี ทีนี้จะให้ฝากติดตามหน่อย ตอนประกอบ เดี๋ยวรอชมแม่งโคตรมันครับ บอกเลยนะ เดี๋ยวดูตอนขึ้นกับรถแล้วกัน แต่ใครอยากทำแบบนี้ใครอยากได้แบบนี้ ติดต่อมาได้ครับร้านเคคัลเลอร์นะครับ ต่างจังหวัดก็ทำได้นะครับ คุยกับเคคุยง่ายพูดง่ายนะครับ มีอะไรทักมาคุยครับ โอเคครับ